สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเดินต่อนะคะ มาเดินต่อกับเจ๊ไก่ Channel นะคะ ตอนนี้ก็เห็นไหมเห็นอากาศไหมคะเนี่ย ครึ้มๆแล้วค่ะเหมือนฝนจะตกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นภูเขา อีกด้านหนึ่งก็เป็นน้ำนะคะ สวยมากเลยค่ะ If you come walk like this, better away of other people, isn't it? What do you think?
Mm.
บรรยากาศสวยไหมคะเพื่อนๆ เจ๊ไก่ว่าสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เราเดินออกมาห่างผู้คนสักหน่อยค่ะ จะเป็นอะไรที่ save ตัวเองนะคะ เพราะว่าทุกคนก็คิดว่า save ตัวเองนะคะ เรามาเดินสวนเดิน park กัน แต่บางครั้งอะเราหนีเมือง เราหนีในเมืองมาเดินในป่า ดันไปเจอคนเยอะกว่าในเมืองอีกค่ะ วันนี้เจ๊ไก่ก็มากับสามีเช่นเคยค่ะ ฮัลโหล Hi.
Hi.
โอเค นี่แหละค่ะ สามีของเจ๊ไก่เองค่ะ Did they tell you do not enter to the water?
Well, anybody with half a brain.
Yeah. เขาบอกว่าไม่ให้อย่าลงเล่นน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ เขามีป้ายบอกไว้ น้ำลึกค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ มาค่ะ ชิวๆค่ะ
Holly tree.
Oh, that one is big one, isn't it? นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อคลิปก่อนนู้นเคยถ่ายให้ดูต้นเล็กๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต้นเขาใหญ่มาก ได้ very big แล้วเนี่ย
Mm-hmm.
ต้นเขาใหญ่มากเลยค่ะสำหรับแต่งโต๊ะตอนคริสต์มาสนะคะ เขาเรียก holly tree นะคะ เป็นหนามๆเห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็เป็นหนามๆเป็นยักษ์ๆเป็นหนามๆถ้าลูกเขาออกมาแล้วเดี๋ยวลูกเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ถ้าเขาสุกได้ที่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ This one, what you call them, raspberry? Yeah. Yes. เพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ เขายังไม่สุก เขายังไม่เป็นลูกโตเต็มที่เลยค่ะ แต่ราสเบอรี่ค่ะ
Wild.
Yes มันเป็นผลไม้ป่าค่ะ ราสเบอรี่ ถ้าเขาสุกเต็มที่แล้วเราก็เก็บทานได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปขออนุญาตใครนะคะ เดินกันต่อไปค่ะ It sounds like a motorbike ล่ะ
Shouldn't really be down here.
Look like a little teenager
Mm.
doing that นั่นเด็กวัยรุ่นค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมาวิ่งออกกำลังกายกันค่ะ มาเดินออกกำลังกาย ด้านนี้ก็เห็นไหมคะเพื่อนๆ ริมแม่น้ำค่ะ
Well, I'm assuming like maybe Georgia Fault might go.
เดินต่อค่ะเพื่อนๆจ๋า What the first time you come this end?
Mm-hmm.
ค่ะสามีก็ไม่เคยมานะคะตรงนี้ ส่วนเจ๊ไก่มาหลายรอบแล้วค่ะ แต่ไม่เคยมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เจ๊ไก่มาตั้งแต่ก่อนหน้าที่เจ๊ไก่จะทำ YouTube นะคะ
Yeah.
เห็นไหมคะ เขาจะมีทรายบอกห้ามลงน้ำนะคะ ห้ามว่ายน้ำ ห้ามลงน้ำนะคะเพื่อนๆ
Quite a nice summer so far. It stays.
Start July and August.
Yeah, sometimes we're wandering around here, and by the time we've wandered round to the end, I've come round again, they've run,
Yeah.
they've run all the way round the thing and they've come back.
It's a good really good thing. Probably a mile over there.
Oh, this one you can see properly. นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ Holly tree นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆต่ำๆเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะมีหนามแบบนี้ค่ะ Easy to grow นั่นเนี่ย They grow wild don't they?
Mm-hmm.
เขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ มาเดินต่อเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม ก็พาลูกเด็กเล็กแดงมาเดินค่ะ
You don't remember anything? Crikey.
Hiya.
Forgetful.
น่ารักไหมคะ เด็กผู้หญิงฝรั่งตัวน้อยๆ <laughs> ได้ยินเสียงหมา น้องหมาเขาวิ่งไหมคะ เขาหอบแฮกๆเลย เดินต่อไม่รอแล้วค่ะ มาค่ะ มาเดินดูธรรมชาติกันนะคะ About kilo from where we parking to here in the corner and back, yeah? Just
Maybe.
Yeah. เดินมา1กิโลได้แล้วค่ะเพื่อนๆ สุดยอดไหมคะ พาคุณสาออกมาเดินค่ะ ถ้าไม่ชวนกันออกมาก็ไม่ได้ออกมาไปไหน ไม่ได้ออกบ้านไปเดินนอกจากว่าไปซื้อของไปช้อปปิ้ง เพื่อนๆเห็นด้านบนไหมคะนี่ ไม่ทราบว่าดอกอะไร Is it เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีขาวๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยใช่ไหม ธรรมชาติจัดสรรค่ะ เห็นไหมคะนู่นก็ต้นใหญ่มาก อุ้ย sorry.
Oh, I say sorry.
Nearly running to me.
It's him. Him that should not be going as this fast.
แกบอกว่าไปขอโทษเขาทำไม เขาไม่สมควรขับเร็วปันขี่เร็วปันนั้นจักรยาน Why you not go that way ล่ะ Oh dear.
Why not put my leg out?
Oh, if I put my leg out, he gonna fall down, doesn't it?
Good.
Mister. เพื่อนๆเห็นไหมคะ ด้านหน้านี้เขาจะมีเหมือนกระทดน้ำบ้านเราเลยค่ะ เป็นเหมือนเขื่อนใช่ไหมคะ ฝั่งกันนี้เขาจะทำเหมือนกับเขื่อนเลยค่ะ ยาวไปนู่นค่ะ โทษนะคะ สั่นนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ เดินพื้นไม่เสมอค่ะ ด้านนี้นกจะไม่ค่อยมานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ
Me, everyone.
Yeah, I think so.
อุ้ย
Yeah,
พาปีนขึ้น มานะคะ
I think the main thing is gone all right.
นู่นค่ะ เห็นไกลๆนู่นค่ะเพื่อนๆ
Yeah,
เขาก็เดินไป นู่น
for last week and then, you know,
เจ๊ไก่จะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ
yeah, like I say, it's just
จากด้านนี้ค่ะ ที่คนเดินไปนี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นั่นนะคะ นู่นค่ะ ยาวไปนู่นค่ะ ไกลไหมคะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ